ร้านอันดับ เก้า ข้าวต้มนายยาว คือร้านข้าวต้มในตำนานที่อยู่ในย่านหาดใหญ่ เปิดมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีความเก่าแก่ ทำให้ที่นี่มีเสน่ห์แบบบ้านๆที่ไม่เหมือนใคร นั่งกินเพลินเพลิน ริมฟุตบาท ลมโกรกเย็นสบาย สัมผัสบรรยากาศข้าวต้มรอบดึกแสนคลาสสิก เมนูแนะนำคือ ข้าวต้มขาวร้อนๆเสิร์ฟ คู่กับกับข้าวหลากหลายสไตล์ เช่น หมูเค็มกุ้งผัดพริก และไข่เจียว รสชาติกลมกล่อม ถูกปาก ทั้งคนท้องถิ่น และนักท่องเที่ยว อยากกินหลายอย่าง ก็สั่งได้ไม่อั้น เพราะจานไม่ใหญ่ บริการที่นี่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความใส่ใจ ไม่ต้องรอนานอาหารเสิร์ฟไว และสดใหม่ทุกจาน ใครที่อยากสัมผัสรสชาติแบบดั้งเดิม และบรรยากาศคึกคัก ต้องลองมาที่ข้าวต้มนายยาว รับรองว่าอร่อยลึกลับที่คุณไม่ควรพลาด กดติดตามเลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดจากเรา